การห่อลูกประคบนะครับ ดูขั้นตอนนะครับ
ขอดู
ดูการพับนะครับดูการจับขึ้นมาทีละด้านนะครับ
ถึงอย่างนี้แล้วไปไง
พอตรงนี้แล้วต้องถามอาจารย์ต่อทำยังไงต่อนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนนี้จะยุ่งยากนิดนึงต้องพับให้อยู่ไม่งั้นเวลาเราประคบอาจจะหลุดอาจจะแตกได้นะครับ อันนี้เรายังไม่ชำนาญต้องให้อาจารย์เขาทำให้ดูก่อนนะครับให้ขึ้นรูปขึ้นทรงให้มันสวยให้สวยงาม ต่อไปเราพัฒนาเก่งแล้วก็ทำขายได้ด้วย
เนี่ยนั่งเนี่ยเอวก็จะหักอยู่แล้วเนี่ย
นะครับ
พี่เวียงเข้ามา
นะครับนะครับ
คนไหนเป็นมากก็เป็นหุ่นไปเลย
ซีกเลยฉันเนี่ยหัวเข่าหัวไหล่
นะครับเพื่อมัดได้ที่แล้วก็เอาเชือกมาผูกให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ
ใครสนใจมัดมั่ง
นะครับ
แบบมึงไม่แน่นเลย ยังไม่กลม
ยังไม่ได้มัดเลย
นี่มันต้องให้กลมของมึงไม่กลมเลย
ตะล่อมตะล่อมมา
อ้าว ตะล่ำตะล่ำอ้าวตะล่ำตะล่ำนี่ได้ลูกก็เหรอ
ยังค่ะได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เสร็จจุกยังไม่ได้มัด
แต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวมัดจุกให้โชว์ที่หลังนะครับ
อ๋อเขาต้องมัดจุกด้วยเหรอ เอาเชือกไปแล้วเดี๋ยวกูเอาเชือกให้มึง
ตอนนี้ยังไม่ได้มัดจุกนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
มึงอย่าเผลอตัวไปผูก